ตำรวจสภ.บ้านฉางจังหวัดระยองโชว์ผลงานชิ้นโบแดง บุกทลายเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ รวบสองผัวเมียตัวเอพร้อมของกลางยาเสพติดจำนวนมาก ทั้งยาไอซ์ ยาอี และเคตามีน รวมถึงทรัพย์สินมูลค่ากว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท เตรียมขยายผลล่าตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง ที่สภ.บ้านฉางจังหวัดระยองวันนี้นะคะพลตำรวจตรีปราโมทงามประดิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองนำทีมแถลงผลการจับกุมนายปิยพงษ์หรือแอ๊กอายุ สามสิบ ปี และนางสาวอาริยาหรืออ้ออายุ ยี่สิบเก้า ปี สองสามีภรรยา เครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ โดยยึดของกลางเป็นยาไอซ์น้ำหนักรวม สิบหกจุดห้า กิโลกรัม ยาอี เจ็ดร้อย เม็ด เคตามีน หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม พร้อมยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดมูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทประกอบด้วย รถยนต์เก๋งสองคัน รถจักรยานยนต์หนึ่งคัน และตุ๊กตาของสะสมจำนวนมากไว้เป็นหลักฐานจากการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวานนี้ ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บ้านฉางนำกำลังและสายลับล่อซื้อยาเสพติดจากผู้ต้องหาทั้งสองราย โดยนัดส่งของกันบริเวณริมถนนชายหาดพยูนหมู่สี่ ตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง กระทั่งพบรถยนต์ต้องสงสัยตรงตามที่สายรายงานเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุม หลังจากนั้นนำกำลังไปตรวจค้นพบยาเสพติดจำนวนมาก ซุกซ่อนอยู่ในถุงกระสอบสายรุ้งภายในรถยนต์ และตรวจค้นในบ้านพบตุ๊กตาของสะสมยอดนิยมจำนวนมาก จึงยึดไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ารับยาเสพติดมาจากเครือข่ายรายหนึ่ง ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีผู้สั่งการให้นำมาจำหน่าย ในพื้นที่จังหวัดระยองพร้อมอ้างว่าทำเป็นครั้งแรก ทางด้านของพลตำรวจตรีปราโมทงามประดิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรระยองเปิดเผยว่าผู้ต้องหาคู่นี้อยู่ในข่ายเฝ้าระวังของตำรวจมานานแล้ว มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ยังไม่สามารถจับกุมได้ กระทั่งมีข้อมูลชัดเจนว่าจะมีการนัดหมายส่งมอบยาให้ลูกค้า จึงวางแผนล่อซื้อจนสามารถจับกุมได้ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ยาไอซ์และยาอี โดยมีไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้า ก่อนส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาท นำส่งดำเนินคดี ด้วยสืบเนื่องจากที่ เรากำลังดำเนินการอยู่เครือข่ายเขาต้องมีแน่ๆครับมันต้องมีเครือข่ายเยอะแน่พอสมควรแต่เราเราคงบอกได้แต่เพียงเท่านี้
มัดเท่าไหร่
นี่ก็ประมาณหนึ่งกิโล
กิโล
นี่หนึ่งกิโล
อ๋อมันไม่กี่เม็ดนะ
นี่นี่คือนี่นี่คือ ไอ
อืม ไอ้เบอร์อะไรนะเนี่ยเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ศูนย์ มันมีชนิดมีชนิดเหมือนกัน
มันมีเบอร์ด้วยเหรอ ตัวนี้เป็น เดี๋ยวผมขอภาพนึงนะครับ
เขาเป็นศูนย์กลางไปขายพัทยาป่ะครับ
ทั่วไป โดยจะอยู่ในนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แกะ
แล้วทำไมรู้ว่าอันนี้เป็นยา
มันเป็นยายาอีอยู่ในนี้ครับเจ็ดร้อยเม็ดรวมรวมมันทั้งหมดเนี่ย
อืม ชูสองครั้งเลย เอาเออ
สั่งพี่แจ้ผมไม่สั่งได้หกวัน สั่งได้วันนะ
โอเคครับ
อันนี้ยาเคอันนี้ยายาไอครับ
ครับครับ
ไออันนี้อันนี้ยาอีอันนี้ยาไอส่วน ส่วนนี้ก็เป็นยาเคครับยาเคที่ผมพูดผิดไป
เขาไปจำหน่ายที่ไหนฮะ
อันไหน อ่ะ อ๋อ เมื่อกี้
ได้ไง
เขาขายความ
โอเคครับ
ใช้วิธีการสอบสวนขยายผลเพื่อให้ทราบว่าได้มาอย่างไรเราจะได้แจ้งข้อกล่าวหาได้ถูกต้องต่อไปอีกที มองไม่ออกเลย รถที่เขาใช้ในการกระทำความผิด ในวันแรกแล้วว่าเราไปตรวจค้นรถ ตรวจค้นรถก็เจอยาไอยา ยา
อันนี้คือพวกเครือข่าย เป็นพวกเครือข่ายของเขาหรือไง
ไม่รถที่จอดอยู่ในบ้านเขา เรากำลังเช็คอยู่ว่ารถคันนี้มีส่วนเกี่ยวข้อง ขยายผลตามยึดรถได้ ตามตรวจค้น ตรวจค้นได้ก็เจอยาบ้าสิบหกกิโลครึ่งก็อยู่ในคันนี้ พร้อมทั้งมีมอเตอร์ไซค์
ทีมข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดระยอง ภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน